สวัสดีครับ วันนี้ครับผม เราจะมา ตัดลงนะครับ ยิมโนไม้กราฟนะครับผมเป็นยิมโนด่างไม้กราฟ อันนี้เป็น ตอลูกผสมนะครับก็ ตอเน่านะครับผม เดี๋ยวเรา มาเอาลงกันเลยครับ อันนี้นะครับผมเรา ตัดออกมานะครับ แล้วเราก็ เอาหน่อออกนะครับอันนี้เอาไปกราฟ ต่อได้นะครับผมหรือจะเอาไปชำก็ได้นะครับ เอาออกก่อนนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆ ตัดออกเลยนะครับ เราจะ เอาแกนออกด้วยนะครับผม อันนี้นะครับผมก็คืออันนี้ยังจะเป็น แกนตออยู่นะครับผมแต่เรา จะขุดแกนตอออกด้วยนะครับผมเราจะใช้ ด้ามช้อนนะครับเป็นด้ามช้อนสั้นนะครับผม ค่อยๆขุดออกนะครับ หรือว่าบางคนจะเอาลงแค่ตัด เสมอตูดก็ได้นะครับผม แต่เราก็จะได้รากตอนะครับแต่ถ้าเราขุด เอาแกนตอออกนะครับเราก็จะได้รากของตัวเองนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การรอดนี่ก็ แกนตอนี่ก็รอดเยอะกว่านะครับผม นี่ครับ เอาขุดแกนออกมาด้วยครับ ก็จะเห็นเป็นเนื้อข้างในอย่างนี้นะครับผมเราก็ค่อยๆเอาด้ามช้อนขุด ค่อยๆขุดออกให้หมดนะครับผม ก็จะลึกหน่อยครับสักประมาณ เกือบนิ้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็ จะทายาเร่งรากหรือว่าไม่ทาก็ได้นะครับ แล้วเราก็วางคว่ำไว้อย่างนี้นะครับผม ทิ้งไว้ สักประมาณ 1-2 เดือนนะครับแล้วเราค่อยไปล่อรากนะครับผม อันนี้เพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะครับผม ก็การตัดลงนี่ก็ไม่ง่ายนะครับ ต้องใช้ ประสบการณ์นะครับพอสมควรเลยครับผม อันนี้นะครับก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผมที่ ตัดลงแบบ ควานไว้นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับผม เราก็วางคว่ำไว้อย่างนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเลี้ยง Cactus นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ